ผมพามาชมที่แปลงสวยย่านคลองสี่วาสำหรับท่านที่กำลังหาที่ดินสร้างโรงงานขนาดประมาณสักไร่ครึ่งนะครับ ความพิเศษของที่แปลงนี้คือ 1. ขอใบรองอสีได้ 2. อยู่ใกล้คลองสี่วา 3. ถมแล้วพร้อมให้คุณได้ใช้งานได้ทันทีนะครับ แล้วก็การเข้าออกก็สะดวกสามารถที่จะใช้รถคอนเทนเนอร์ได้ และต่อไปอนาคตดีครับ จะอยู่ใกล้กับทางโครงการ โรงพยาบาลศิริราชใหม่นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ย่านคลองสี่วากำลังมีการขึ้นโครงการโรงพยาบาลศิริราชใหม่ สามารถขับรถดูได้สำหรับที่ดินแปลงนี้ความพิเศษของมันคืออย่างที่เรียนไปว่ามีความพร้อมแล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับ ราคาตลาดในย่านนี้ก็อยู่ประมาณ 6 ล้าน 7 ล้าน 8 ล้านต่อไร่นะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้ขายเพียงไร่ละ5ล้าน7เราขายแค่5ล้าน7นะครับ รวมค่าโอนตามราคาประเมินอีกด้วย มาดูรายละเอียดกันฮะ รายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ก็คือความกว้างของที่ดินเนี่ย 35 เมตรนะครับ ลึก 73 และ 78 เมตร ด้านท้ายนี่ก็จะ 36 37 เมตรนะฮะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาสร้างโรงงานขนาดประมาณพันหรือพันตารางเมตรนิดๆ พร้อมกับสำนักงานนะครับ คุณก็จะเห็นว่า มีโรงงานอยู่ใกล้ๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นโรงงานเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมนะครับ ที่เห็นเป็นแคมป์คนงานนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ เขามาเช่าที่เพื่อที่จะมาสร้างโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่กำลังหาที่ดินสวยๆ ขนาดประมาณไร่เศษๆราคาไม่แพงมีความพร้อมในการก่อสร้างนะครับ ก็ขอเชิญมาชมแปลงนี้ติดต่อเราได้ตามคอนแทคและก็เบอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับของดี มีจำกัดไปไวเสมอ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ